สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพอดีโค้ชโฟเพิ่งจะอัดคอร์สนะคะอาคอร์สออนไลน์นะคะ บทที่ หก ในเรื่องของการแชทการคุยยังไงให้เราดูเป็น ผู้หญิงที่แตกต่างจากสาวไทยอื่นๆในเว็บเดทนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะเอาเนื้อหาตรงนี้นะคะมาฝาก สาวๆในเพจทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่ามีเทคนิคอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่ะตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ใส่ใจโปรไฟล์รู้อะไรก่อนทักไปหานะในครั้งแรกที่เราดูโปรไฟล์เรียบร้อยนะคะ เราอยากจะ ทักแชทเข้าไปเพื่อให้เขาเกิดความประทับใจในครั้งแรกตัวอย่างนี้นะคะอ่ะ Hi, it look like your work take you all over the world. How lucky you are. I love travel too. What is your favorite uh, destination? คือว่าคือเราดูเราอ่านโปรไฟล์แล้วเราเห็นว่าเออผู้ชายคนนี้คือเขาเป็นอาจจะเป็นนักธุรกิจหรือทำงานในตำแหน่งที่ ดีนะคะแล้วเขาต้องเดินทางทั่วโลกเออเดินทางไปทั่วทุกประเทศทั่วโลกนะคะคือสิ่งสำคัญนะคะอย่างที่โค้ชบอกว่าก็คือเราใส่ใจโปรไฟล์นะคะนำสิ่งที่อยู่บนโปรไฟล์ของเขานะมาเป็น topic ในการพูดคุยในครั้งแรกนะเราเอ่ยถึงงานของเขานะคะเราบอกว่าเอ้ยสวัสดีนะคะอย่าลืมใส่ชื่อนะคะสิ่งสำคัญที่สุดนะเวลาที่เราทักแชทผู้ชายนะคะหนุ่มฝรั่งให้ประทับใจใส่ชื่อเขานะคะ Hi John นะคะเอ้ยดูเหมือนว่าคุณทำงานนะงานของคุณนะจะต้องแบบคือเดินทางทั่วโลกเลยนะคุณโชคดีจังเลยนะคะแล้วทีนี้นะคะเราเชื่อมโยงสิ่งที่คล้ายกันนะเชื่อมโยงสิ่งที่คล้ายกันก็คือว่าเอ้ยฉันนะชอบท่องเที่ยวเหมือนกันนะอะไรเงี้ยชอบเดินทางท่องเที่ยวเหมือนกัน ที่ที่คุณชอบไปอ่ะเออสถานที่นะคะปลายทางเออสถานที่ที่คุณชอบไปประเทศที่คุณชอบไปอ่ะประเทศที่คุณชอบที่สุดอ่ะที่ไหนหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเราพูดแค่นี้สื่อสารแค่นี้นะคะมันก็จะครบองค์นะก็คือว่าใส่ใจโปรไฟล์นะคะเขียนสั้นประเขียนสั้นง่ายนะคะเข้าใจง่ายน่าประทับใจแล้วก็เชื่อมโยงสิ่งที่มันคล้ายกันนะคะมันจะรวมอยู่ใน สี่ห้า บรรทัดนี้นะคะเห็นไหมคะว่าถ้าเรานึกถึงนะคะเรามีโครงสร้างในการสื่อสารในการแชทในการเขียนข้อความนะคะมันจะไม่เขียนเว่นเวอร์ยืดยาวแล้วมันจะสร้างความน่าประทับใจมันมีเรื่องราวของเขาอยู่ในข้อความนี้นะคะมันจะทำให้เกิดการสื่อสารการเชื่อมเชื่อมโยงให้มีการพูดคุยต่อไปนะคะเราลงท้ายด้วยคำถามนะคะว่าเออคุณเดินทางทั่วโลกเลยดีอ่าน่าสนุกจังเลยนะคะดีจังเลยโชคดีจังเลยคุณชอบไปที่ไหนที่สุดหรอคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยมันก็คือสิ่งเนี้ยสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันเกี่ยวกับ ตัวเขานะคะเขาก็จะโต้ตอบกลับมาว่าอ๋อจริงเหรอคุณชอบท่องเที่ยวเขาอาจจะตอบกลับมาว่าเอ้ยจริงๆเอ้ยมันก็เหมือนจะโชคดีนะแต่ผมรู้สึกเหนื่อยจังอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าที่ที่ผมชอบไปเนี่ยก็จะเป็นปารีสอ่าฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเรื่องมาเล่าให้เราฟังมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเชื่อมโยงนะคะสื่อสารพูดคุยกันต่อไปเรื่อยๆนะคะนี่คือตัวอย่างที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่สองในสไลด์ต่อไปค่ะอ่ะเรามาสรุปกันนะคะสรุปนะคะห้าเทคนิคแชทยังไงให้แตกต่างหนึ่งเลยคือศึกษาโปรไฟล์ก่อนไปแชทนะคะเวลาเราเข้าไปจะเข้าไปพูดไปคุยนะคะอ่านโปรไฟล์ให้ละเอียดนะคะแล้วก็ดูสามโครงสร้างนั้นนะคะว่าอ่ะ ศึกษาโปรไฟล์ให้ละเอียดนะคะเขียนทักแชทให้สั้นๆนะคะเข้าใจง่ายแต่น่าประทับใจนะคะแล้วก็ดึงส่วนที่คล้ายกันเนี่ยนะคะว่าเอ้ยเรามีอะไรที่เราชอบเหมือนเขาเนี่ยก็คือ mention มันเข้าไปในข้อความแรกนะคะอ่ะ เทคนิคที่สองก็คือว่าโต้ตอบด้วยคำถามทำให้มีเรื่องคุยต่อนะคะสามเลยก็คือว่า ผู้หญิงอ่ะโค้ชโฟติดขาดขาดไปหนึ่งนะคะเตอเขียนตกไปผู้หญิงคุณภาพถามคำถามคุณภาพเท่านั้นนะคะทุกคนจะถามจะพูดจะคุยอะไรนะคะต้องเป็นคำถามที่มีคุณภาพต้องเป็นคำถามที่มีความน่าสนใจนะคะแล้วเราจะกลายเป็นผู้หญิงที่ พูดคุยแล้วดูมีเสน่ห์แตกต่างจากผู้หญิงไทยคนอื่นๆในเว็บเดททั่วไปนะคะ เทคนิคที่สี่คือคุยเรื่องที่เขาสนใจมากกว่าสิ่งที่เราสนใจนะคะบททดสอบนี้มันจะเป็น เทคนิคนี้มันจะเป็นบททดสอบใจถ้าเขาไม่ถามกลับแสดงว่าอ่ะผู้ชายคนนี้อาจจะแบบว่าเออแบบเหมือนจะไม่ค่อยสนใจเรานะเออถ้าเขาไม่ถามคือปล่อยให้เราเป็นแบบคุยเรื่องของเขาอย่างเดียวแล้วไม่มีการโต้ตอบไม่มีการถามกลับเลยอย่างเนี้ยข้อนี้เทคนิคนี้มันก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้นะคะว่าเขาสนใจในตัวเรามากแค่ไหนนะอ่ะเทคนิคที่ห้าก็คือว่าแชร์เรื่องเราเข้าสานสัมพันธ์นะเออเราใส่ใจสนใจเรื่องของเขาแล้วก็แชร์เรื่องราวของเรานะคะอ่าแต่ว่าเปิดใจแต่ไม่เปิดเผยมากเกินไปนะคะแชร์เรื่องของเราเพื่อให้เรามีส่วนร่วมในบทสนทนานะคะทำให้บทสนทนานั้นน่ะมันมี ความสนุกมันมีสีสันนะคะทุกคนอันนี้ก็คือห้าเทคนิคนะคะสรุปให้สั้นๆเทคนิคแชทยังไงให้แตกต่างจากสาวไทยในเว็บเดทนะคะ
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me.